พ่อจ๋า หนูมาทำลายสมาธิพ่อหรือไม่จ๊ะ
ไม่ดอกกุมารทอง พ่อรู้สึกมีรางสังหรณ์เรื่องไม่ค่อยดีนะถูกส่งมากระทบตัวพ่อ
พ่อจ๋าลางสังหรณ์แม่นเสียแล้วจ้ะ
อันใดนะ จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นเสียแล้วหรือกุมารทอง
พ่อจ๋า พรุ่งนี้เช้า ท่านอาพันสอนกับท่านอาเข้มจะถูกประหารชีวิตจ้ะ
จริงหรือ
จริงจ้ะ แต่พ่อจ๋า หากพ่อคิดไปห้ามพ่อจักมาลงที่พ่อนะจ๊ะ
พ่อหากลัวไม่
มีอันใดล่ะจ๊ะยาย มองผู้ข้าทำไมหรือ
นั่นพวกเองเป็นอันใดกันหรือ ถึงได้กระสับกระส่าย ทำให้ข้าหานอนหลับไม่
ยายต้อย ใครจะนอนหลับลงได้ พรุ่งนี้พี่หัวหมูของข้า จะคอขาดเสียแล้ว
ท่านรองหรือจะยาย คอขาดเช่นกัน
แต่ข้าว่า คนดี เยี่ยงไรผีก็ต้องคุ้ม
ผี ผีหรือ พี่ลำดวน นางหงพรายไง เราออกไปข้างนอกกันเถอะ
ออกไปไหนหรือแม่เต้ย
จุดธูปสักดอก เรียกพี่หงพรายมาช่วย
ฮะ แม่เต้ยเจ้าคิดจริงหรือ
จริงสิพี่ลำดวน ทางใดที่ช่วยท่านรองได้ ข้าจะทำทั้งสิ้น
ไปงั้นเราไปกัน
โอ้ย โอ้ยนางหงพราย เอ็งจะไปจะมาไม่เคยให้ซุ้มให้เสียง สักวันข้าต้องตายเพราะเอ็ง
หนึ่งเต้ยเรียกขานข้าทำไม
ฉันอยากให้พี่หงพรายช่วยท่านรองด้วยจ้ะ
ฉันช่วยไม่ได้ดอก แต่วันพรุ่ง พี่แผนคงมาช่วยคนของเขาเพราะว่ากุมารทองไอ้บอกละ
พรุ่งนี้ท่านเจ้าเมืองจะมาแล้วหรือ ข้าดีใจจริงๆข้าคิดถึงท่านเจ้าเมือง
ใหญ่ต้อย อย่ามากเกินไป
อันใดหรือที่ว่ามากพ่อแม่หงพราย
ก็อย่าคิดถึงพี่แผนของข้ามากเกินไปนะสิ
นี่เจ้าหึงแม้กระทั่งคนแก่ยังข้าหรือแม่หงพราย
ใช่
เจ้านี่หึงจนหน้ามืดตามัวจริงๆ
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่คนดีผีเกรงใจยังไง ยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนถ้าเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นๆ
ขุนแผน แสนสถาน